ไก่วรายุฑพร้อมรีเทิร์นตั้นพิเชษฐ์ไชยหลังเปิดใจเคยแต่งงานกันไก่วรายุฑ มิลินทจินดานะครับมาเปิดใจเปิดชีวิตทุกแง่มุมตอนหนึ่งได้เล่าถึงความรักในอดีตที่เคยแต่งงานโดยไม่มีใครเคยรู้ว่าแต่งงานมาก่อนไม่ได้บอกใครเลยไก่วรายุฑเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นเราคบกับพี่ตั้นพิเชษฐ์ไชยมาตั้งนานแล้วตั้งแต่เขาเริ่มเล่นละครกับเราเราก็รู้สึกว่าเด็กคนนี้นิสัยดีเขาผู้ชายเป็นน้องของติ๊กเจษฎาภรณ์ผลดีแล้วพิเชษฐ์ไชยผลดีนั้นเขาก็ดังอยู่นะเราก็มีความจริงใจให้กันเราเริ่มสนิทสนมกันเราเริ่มรักกันก็ไปเที่ยวเมืองนอกด้วยกันไปอิตาลีไปดูบอลโลกด้วยกันเราคบกันมาได้ประมาณ 5-6 ปี 7 ปีได้ก็ไปเที่ยวญี่ปุ่นเพื่อนๆก็บอกเปียกสมมาตรบอกวันนี้มึงต้องเป็นคุณหญิงกิรตินะทุกคนก็เอาไปเซอร์ไพรส์กันหมดเลยเขาไม่ได้บอกพี่เขาเตรียมทุกอย่างไปให้พี่หมดเลยพอไปถึงน้ำตกเปียกสมมาตรเขาก็เรียกพี่ตั้นมานี่ไก่มึงมานี่สิกูจะเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายมึงนะส่วนมากทุกคนก็จะเรียกพี่ตั้นพี่ตั้นรู้อยู่ใช่ไหมพี่ไก่ชอบพี่ตั้นรู้ครับแล้วยังไงล่ะตั้นบอกว่าพี่ไก่น่ารักครับพี่ไก่เป็นคนดีอย่างที่เขาพูดออกสื่อไปถึงเวลาแล้วนะแต่งงานกันพี่ตั้นเขาก็ตกใจเหรอครับก็เอาสิครับคือเราไม่บังคับใครไม่ได้มีการบังคับใครเลยไม่ชอบให้ใครบังคับแล้วก็ไม่ชอบบังคับใครเราเห็นอะไรนานๆเราก็รู้สึกถึงความรู้สึกถึงกันได้เขาก็เอาเวลที่ใส่หัวผู้หญิงเราก็ไม่กล้าใส่หัวก็เอามาผูกคอดีกว่าก็เป็นผ้าระบายในรูปแล้วก็ใส่ถุงมือก็มีการ์ดทำการ์ดให้พี่ตั้นพี่ตั้นก็ส่งการ์ดให้เราแล้วก็ยืนถ่ายรูปด้วยกันแล้วเพื่อนก็ไปตักน้ำในน้ำตกมารดน้ำกันบอกน้ำตกจากเรื่องคุณหญิงกิรติข้างหลังภาพเราก็ไปถ่ายรูปที่น้ำตกมิตาเกะคือก่อนวันนั้นเราก็รักกันมาตั้งนานแล้วก็อยู่ตรงนั้นเราก็ยังมีรูปเป็นรูปที่ตื่นขึ้นมาเราก็แต่งยูตากะเขาก็แต่งเป็นนพพรถ่ายรูปด้วยกันอีกหลายๆรูปแต่ก็ไม่ได้ลงสื่ออะไรอย่างนี้มันก็อิ่มเอมใจนะก็รู้สึกอย่างน้อยก็เหมือนคุณหญิงกิรติคือฉันก็มีคนที่ฉันรักถึงเขาจะไม่ได้รักฉันไก่วรายุฑนะครับหัวเราะขึ้นมาพร้อมกล่าวต่อว่าแต่วันนั้นก็ได้รับคำตอบที่ดีจากในกลุ่มเพื่อนที่ไปด้วยกันเขาก็สนับสนุนชื่นชมเขาก็รู้จักกันมาตั้งนานแล้วและพี่ตั้นก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไรก็หวานนะโลกเป็นสีชมพูไหมมันก็เป็นสีชมพูไปหมดเลยถามว่าเดี๋ยวนี้ถึงเราไม่ได้อยู่ด้วยกันถึงเราไม่ได้เลิกรักกันเรารักกันไหมก็ยังบอกตั้นว่าพี่ยังรักกันอยู่ตอนที่มีข่าวเกิดขึ้นดังมโหฬารก็โทรไปหาเขาตั้นเป็นยังไงครับก็โอเคครับพี่ไก่แล้วแต่พี่ไก่เลยครับพี่ไก่พูดอะไรพี่ไก่จะบอกนักข่าวยังไงพี่ไก่ก็บอกไปเลยคือแสดงว่าเขามีความจริงใจให้กับเราเขาไว้วางใจเราเราต่างคนต่างไว้ใจกันก็อยากบอกแฟนๆว่าความรักหรือความรู้สึกที่ดีไก่กับตั้นตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ยังมีด้วยกันเสมอมาแล้วถ้าเป็นไปได้สักวันหนึ่งอาจจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตไก่ถ้ายังไม่สายเกินไปสำหรับอายุปูนนี้แล้วเด็กยุคนั้นจะมารู้สึกดีกับเราเหมือนที่เรารู้สึกดีต่อกันไก่ก็ยังยินดีที่จะกลับไปอยู่ที่เขาไม่ได้อยู่ที่เราพี่วิ่งได้เสมอ4 คูณ 100มีแรงมีรักมันไม่มีหมดอยู่แล้วเราไม่ได้ใช้แรงทำอะไรอยู่ที่ใจเราใช้ใจรักเขาเราใช้ใจซื้อเขาเราจะรักใครชอบใครใช้ใจมันไม่ได้ใช้แรงหรือใช้อะไรทำเลยพี่ตั้นเขาก็ถามพี่นะว่าแล้วหนุ่มเกาหลีล่ะพี่ไก่เอาก็ตอนนั้นเราไม่ได้คุยกันกับพี่ตั้นนี่เกาหลีก็นานๆคุยกันแชทกันคือคนเกาหลีจะมาสู้คนไทยได้ยังไงกับความลึกซึ้งไก่วรายุฑ มิลินทจินดากล่าวเปิดใจ